ยาดัดวิลเอกใช่ค่ะฉันต้องการมันไซความนาแฮมเบนน์หล่นเข้ามาทีหลังเขาวารคาเยนาร์ตูคุณจะไปที่ไหนเหรอให้ขาดนาสโคให้ขาดนาสโคเขาจะไปโรงเรียน วิลเลี่ยมแฮดเลิฟอันดูนคุณช่วยกรุณาเปิดไฟได้ไหมฉันชอบที่จะว่ายน้ำเวอร์วาร์นกิสเตอร์นิตจ้าวส์เวอร์วาร์นกิสเตอร์นิตจ้าวส์เมื่อวานนี้ พวกเราไม่อยู่บ้าน What happened y e s t e d a k a d n พวกคุณไปทำอะไรเหรอ Kraag, Kadan. ยินดีมากค่ะ kunt u mijn fiets maken? คุณช่วยซ่อมจัก,กรยานให้ฉันได้ไหม We gaan vier dagen weg. พวกเราไปเที่ยวประมาณสี่วันเอกมุดนกเบตาลนเอกมุดนกเบาลนฉันจะต้องจ่ายสตั้งก่อน Natürlich Doo for แน่นอนฉันทำให้คุณได้ววพวกเราก็ เดินไปกันทุกคนวารอมกอมมินิชทำไมคุณถึงไม่มาล่ะซียาดีมันซีเยอดีมันคุณเห็นผู้ชายคนนั้นไหมเอ็กฟินด์ดัตมุยลิกเอ็กฟินด์ดัตมุยลิกฉันว่ามันยากนะอันนั้นอ่ะเอ็กเซลเจิสงอุฟเนนฉันจะไปฝึกที่บ้านวัดไซเยอวัดไซเยอ คุณพ uh ูดอะไรนะหรือบางทีเขาจะบอกว่าบทสั้นบทสั้นใหญ่ค <zeg> uh ุณพูดอะไรนะเอกฮัตดัดนดเฟรวัชเอกฮัตดัดนดเฟ n รวัฉันคาดไม่ถึงเลย t is s n s r i e f นบริฟฟ์ฟั i ไมน s ซูสดิท e r s i นี <üman> ่คือจดหมายของน้องสาวของฉัน z a n y i l i a l t o s z <Credit> <ossa? S 2> a n y i l i a l t o s พวกคุณไปถึงบ้าน yes. หรือยัง h a p e y a n d measure เธอมีมีดไหม Yeah e r e is an art f o l measure นี่ไงมีดปอกมันฝรั่ง Dans n i a i ek o n d e r t u s u n de c o u r c e t t e in p l a k i s คือบวบเขียวหั่นบวบเขียวเป็นแผ่น And do this in the oven แล้วก็เอาข้าเตาอบ The a r p o c h s Jingle มันฝรั่งเสร็จแล้ววาร์ฟินเอกันปนนหม้ออยู่ไหนล่ะอยู่ในตู้อันที่สองนะ The Dood Water in the Pan ร่อนเอาน้ำใส่หม้อ The s t h a a r d ด p ปจิสอบฮีดฟิวร์แล้วหล่อนก็เอาหม้อมันฝรั่งขึ้นตั้งบนไฟ Als laatste bak ik de stukje vlees. แล้วก็อันดับสุดท้ายฉันก็จะย่างเนื้อมาร์อีสต์มุตเตเดืออาร์ดโปจิสคาร์เซน แต่ต้องรอให้มันฝรั่งสุกก่อน mm. We moeten d u เ even wachten mm. เราจึงจะเป็นต้องรอสักประเดี๋ยว What gaan we do e n n a het eten แล้วถ้าเรารับประทานอาหารเสร็จแล้วเราจะไปทำอะไรกันดีวัตฟิ je l e ล k แล้วคุณชอบทำอะไรล่ะเอ e ั een vriend ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งแอนดีก็มุ่าที่นี่ตอน9โมงฟุตบอลที่ดูเพื่อนคนนั้นก็จะมาที่นี่ประมาณตอน3ทุ่มมาดูฟุตบอลด้วยกันวิลเลียมมีท้องหน้ากรุกคุณชอบที่จะไปกับพวกเราไหมดันไกเกนเวอร์ดาร์ฟุตบอล แล้วเราก็ไปดูฟุตบอลที่นั่นด้วยกัน Is that a problem for you? คุณจะติดขัดอะไรไหม Now for me is that okay? ผมไม่มีอะไรติดขัดเอกข้ารักเม l ยิลินาเดรุผมชอบที่จะไปคาเฟ่กับพวกคุณก็มยิ่ง t สนาอ o นส แล้วคุณมาหาพวกเราก่อนนะ That is good ได้ครับดันกรมเอกเอิร์สนายุลีเอแล้วผมจะไปหาพวกคุณเบอ a a n านเอิรพวกเราไปทานอาหารก่อนนะ e อกซี่ย,วยว์อนนะแล้วพบก,กันตอนสามทุ่มนะตอดันแล้วเจอกัน h i คา a ์ด m ม t อั s m ์เเขาจะไปกับพวกเรา Hi is over วอร e e u วย์ย e ร์จิสฮ เขาจะมาที่นี่อีกประมาณ2ชั่วโมง h i s p ปรค a อ o คุ o e น e e อ e r l a n d s เขาพูดภาษาดัชได้บ้างแล้ว m a a น n อกนิ e t perfect แต่ยังไม่เก่งนัก d e z e beef s t ฟส k is for you สเต็กชิ้นนี้สำหรับคุณ z e beginnen met eten พวกเขาก็เริ่มรับประทานอาหาร Eat smakelijk ทานอาหารให้อร่อยคุด d มอร์คุณอรุณสวัสดิ์ค่ะคุดมิดักสวัสดีตอนบ่ายคุดนาฟ์คุณบวกกับอาฟ์สวัสดีตอนค่ำว l ลกุมยินดีต้อนรับเฮลเอร์บดังจะแปลว่าขอบคุณมากๆแต่สำหรับคำว่าเอร์ คำเดียวนี้จะแปลว่าแย่มากด้วยอุทานเราก็บอกว่าวัร์ดอร์แย่จังเลยเฮลเฟลเบดังเอิร์นโมยดักเฟเดอร์คนจะลากันอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าเอินโมยดักเฟเดอร์ขอให้ที่เหลือของวันนี้เป็นวันที่ดีของคุณด้วยเวลทริสตันเวลทริสตันพูดเร็วๆก็จะเป็นเวลทริสตันซีเยล่าเต z เจบกันใหม่ฮิตว่าสเลิ e u ก m ม t je เจอ r a t e n สนุกมากเลยที่จะคุยกับคุณเอกแ b บเอ็นด็อ e เตอร์แอน o n e รดิฉันมีลูกสาวหนึ่งคนแล้วก็ลูกชายสามคนเอ็นโซนทรีโซนนเอกุกแฉันกำลังหางานอยู่ h o e h e e t j e คุณชื่ออะไร l e u k j จ te o ่ t ะ o e t e n l e นเล e t e o n t ี o e t e ัดีมากเลยที่ได้รู้จักกับคุณวา k o กุมเยฟันดานวา r k กุมเยฟันดานคุณมาจากประเทศอะไร Ik ก o m u i t Thailand. De v e r e n i g น e Staten. แปลว่า USA อเมริกาว a r woon jij? คุณอาศัยอยู่ที่ไหนเป็นที่อยู่ทาวอนนะคะ e อ w o วนอินฮ h o ล l a n d Who b e f a u l t a d here Who befaulted h here คุณรู้สึกยังไงกับการอยู่ที่นี่ Will you meet my อุฟ n e n คุณต้องการฝึกซ้อมกับฉันไหม Ik moet g a a n Ik moet g a a n Ik มุดขานฉันจะเป็นต้องไปแล้ว That is untight chleden That is u n t i g h g e l e d e n นานแล้วนะที่ไม่ได้เจอกัน I k c e p t you missed ฉันคิดถึงเธอมาก Hoe gaat het nu แล้วเป็นยังไงบ้างล่ะตอนนี้ Alls e gaat zijn gangetje Alls e gaat zijn gangetje ก็เร่อยๆนั่แหละ s p mm, e ร k your ์ n g งโ s คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหม e เคลายพูดได้นิดหน่อย w ว r ร l ก c ึจริงเหรอ e i h n e นใ r เนเ d e ร คุณจะไปอยู่กับใครในประเทศเนเธอร์แลนด์ X kar by my partner w o นั n ฉันจะไปพักอาศัยอยู่กับแฟนของฉัน h o bent u here gekomen? h o bent u here gekomen? คุณมาที่นี่โดยยานพาหนะอะไร Ben hier met de trein gekomen. Ik ben hier met de trein gekomen. Trein. ฉันมาที่นี่โดยรถไฟ Feel bruurs en zussen hebt u. คุณมีน้องชายน้องสาวกี่คนมีน้องชายสองคนแล้วก็น้องสาวหนึ่งคน Ik heb twee broers en een zus. In wat voor huis gaat u wonen? In wat voor huis gaat u wonen? Puntje bij jouw baan, Ik ga in een huis wonen. ฉันจะไปอยู่บ้านเป็นแถวติดกัน in welk land bent u geboren? Ben geb ฉันเกิดที่ประเทศไทย geboren แปลว่าเกิด w a a ร h e e f ก u n e ร e r l a n d ่าร l e e r d คุาเารียนภาษกาดั้สาจากไหน Ik heb Nederlands via zelfstudie geleerd. Tandrien Pasadas, doe het wel Waarom wilt u naar Nederland? Tamai, Kuntonkanma onkan ma, jopetetet Nederland. Ik wil met mijn partner wonen. ฉันต้องการมาอยู่กับแฟนของฉันวันนี้ w i l ส u naar Nederland gaan คุณจะต้องการไปประเทศเนเธอร์แลนด์เมื่อไหร่เอ็กวิลโฟกันยาร์นาร์เนเธอร์แลนด์ขาน What do you in your free time? What do you in your free time? คุณทำอะไรในเวลาว่างของคุณ In my free time, sports. เอกราเวลาว่างของฉันฉันชอบไปออกกำลังกาย What's that? u m o r g e n d u n พรุ่งนี้คุณจะทำอะไร Morgen ga ik werken. Morgen ga ik werken. พรุง่ง,ง,งนี้ฉันจะไปทำงาน